อรุณสวัสดิ์โฮนะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับเซแล้วนะ ใช่เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ขอไม่มีช่วงอะไรเพราะว่า มันมาในเรื่องที่ก็แอบซีเรียสอยู่แหละ ก็ตามชื่อคลิปเลยค่ะ อยู่ดีๆเซก็จะโดนแจ้งความ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฉันต้องโดนด้วย โอเคโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือเรื่องมันเริ่มต้นที่อาม่าวัยประมาณ 70 ของเซนั้น เขาก็ให้สั่งอาหารแมวให้อยู่บ่อยๆนั่นแหละค่ะ เมื่อวันที่ 2 มกราคม ก็สั่งแบบปกติเลยคิดว่ามันคงไม่มีอะไร ส่วนหนึ่งที่เป็นคนสั่งให้อาม่าเพราะว่าอาม่าเขาก็อายุ 70 แล้วว่าจะให้เดินทางไปไหนไกลๆมันก็เหนื่อยอ่ะแถมราคาในออนไลน์มันก็ได้คุ้มค่ามากกว่าค่ะ ก็เลยสั่งไปให้ แล้วมันก็ขึ้นว่าจะส่งสำเร็จ ตอน วันที่ 6 มกราคมเวลาบ่าย 2:14 นาที แล้วปัญหาคือตอนนั้นน่ะ มันเป็นตอนที่เย็นแล้ว แล้วอาม่าก็ จะบอกไงดีล่ะ ตอนประมาณ 5 โมงเย็นอาม่าก็โทรมาบอกว่า อาหารแมวยังไม่ได้เลย เราก็แบบ ฮะ ทำไมยังไม่ได้มันขึ้นจะส่งสำเร็จแล้วนี่ แล้วเซก็เลยเข้าไปดูรูปข้างใน ฮะ แกไปส่งที่ไหนเนี่ย ก็คือบ้านมันเลขที่เหมือนกัน แต่ว่า แกเป็นบ้านใครก่อน เราก็เขียนแบบบ้านเลขที่หมู่บ้านหมู่ทุกอย่างชัดเจนละเอียดแล้ว ส่งทุกครั้งไม่เคยมีปัญหา แต่เพิ่งมามีปัญหารอบนี้ เราก็แบบ เอียงว่าหนักมาก แล้วก็เลยโทรไปหาคนส่งตอนนั้น แต่ว่า เขาก็รับนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจัดการเอาคืนให้ ตอนนั้นโทรไป ก็ยังไม่มืดแหละ 5 โมง 6 โมงประมาณนี้ แล้วจะเรียกไงดีล่ะ เราก็ไม่มั่นใจอะว่าเขาจะมาคืนเราเปล่า เราก็ต้องแจ้งร้านค้าก่อนไหมว่าแบบของฉันหายมันไปส่งให้ใครก็ไม่รู้อ่ะ แล้วสภาพแมวที่กำลังนอนหิวข้าวอยู่ มันก็ดีอยู่หรอกที่พอเหลืออาหารสำรองอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่เกรดที่กินปกติ มันก็แบบ นั่ง แล้วมันก็เหลือน้อยมากด้วย เราก็เลยทำการแจ้งร้านไปค่ะ ว่าสินค้าที่สั่งไปเขาไปส่งบ้านไหนก็ไม่รู้นะคะที่เราเขียนรายละเอียดครบแล้ว อันนี้แจ้งไปตอน 1 ทุ่มนะคะ ของวันที่ 6 มกราคมเลย แต่ว่าเราโทรไปหาคนส่งตั้งแต่เมื่อตอนเย็นกว่านี้แล้ว แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่รีบไปเอาคืนให้เหมือนกัน เฮ้ แต่ส่วนหนึ่งที่รีบแจ้งร้านเพราะว่าเงินมันก็อยู่ในระบบอะถ้าเราไม่กดยืนยันสินค้าแล้วร้านเขาจะได้เงินไหมก่อนก็ต้องแจ้งร้านเขาให้เขาช่วยประสานงานต่อให้ขนส่งเขาจะบอกว่าเดี๋ยวเอามาคืนให้แต่มันก็แบบ มันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราก็ไม่ไว้ใจแล้วเขาจะมาคืนเราไหมเนี่ยแหละ ก็แจ้งร้านไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เราก็แจ้งไป เราก็แคปรูปส่งหลักฐานสินค้าเข้ามาให้แล้วก็ เอารูปบ้านของอาม่าซีที่มันควรส่งไปให้แนบไปด้วยให้เขาดูค่ะ ก็ แอดมินเขาก็ถามมาว่า ทางขนส่งได้มีการติดต่อหาคุณลูกค้าก่อนนำสินค้าหรือไม่คะ อาม่าซีก็บอกเซว่าไม่มีใช่ค่ะไม่มีการติดต่อ อะไรเลย แล้ว คำถามคือมันไปอยู่บ้านใครก่อนแต่อันนี้เอาขึ้นประกอบไม่ได้นะคะเนื่องจากมันเป็นที่ส่วนตัวของคนอื่น ทางร้านเขาก็ขอชื่อที่อยู่ที่จัดส่งสินค้า อะไรพวกนี้ไปเขาก็ไปกรอกแบบฟอร์มตามคืนสินค้าให้ทางแอปมันเนาะ แล้วคือเราก็ บอกเขาไปว่า คือทางเซอะโทรไปหาคนส่งแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าจะเอาคืนให้แต่ว่ามันก็ไม่ได้รับประกันอะไรอะเนาะเราก็เลยมาแจ้งร้านแล้วทางร้านก็เลยตอบกลับมาว่าหากภายในวันพรุ่งนี้ลูกค้ายังไม่ได้รับสินค้าสามารถทักแชทหาแอดได้เลยนะคะคือร้านตอบดีมากสุภาพมากที่ action ดีตอบไวอันนี้ก็คือความประทับใจให้เต็มร้อยเลยค่ะแล้วเขาก็บอกอีกว่าหรือถ้าได้รับสินค้าแล้วถ้ามันมีปัญหาหรืออะไรสามารถให้แอดมินดูแลได้เลยคือแบบความประทับใจแบบบวก1,000ทันที คือแอดมินตอบดีมากร้านนี้แล้วเซก็เลยอธิบายบางส่วนให้เขาฟังว่าเหตุผลที่มาแจ้งแบบนี้ เพราะว่าเราเคยมีปัญหากับแอปมันปักหมุดที่อยู่ผิดที่แล้วคนส่งก็ไม่โทรแจ้งใช่ค่ะเขาทำของเราหายต่อให้เรามีหลักฐานแค่ไหนเขาก็ไม่ให้เรากดคืนเงิน แล้วเซก็ต้องเสียเงินไปกับของเซ ก็ดีที่มันไม่ได้เยอะมากแต่ก็แบบแอปไม่รับผิดชอบจ้าตอนนั้นก็เลยรีบมาแจ้งร้านก่อนดีที่ร้านนี้ตอบแต่ร้านนู้นเขาไม่ตอบอะไรเซเลยซึ่งการคุยทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาถึง 1:18 น.ค่ะ ก็ไม่ได้นานมากแต่ก็คุยกันรายละเอียดครบถ้วนชัดเจนแล้วอีกวันต่อมาเซก็ทำชีวิตแบบเลื่อยเปื่อยไปแล้ว อาม่าก็โทรมาอีกประมาณ 6 โมงเย็นว่า ป่านนี้ยังไม่ได้รับสินค้าคืนเลยนะ คือแบบฉันแบบฮะ1 วันกว่าแล้วนะเธอยังไม่ได้รับอีกหรอ 6 โมงเย็นแล้วจะมืดค่ำแล้วยังไม่รับสินค้าคืนไอเราก็ใจแป้วสิว่าแบบ ป่านนี้บ้านนั้นที่เอาของเราไปอ่ะเขาจะแกะหรือยังหรือไปไว้ตรงไหนแล้วเราก็ไม่รู้ เราก็เลยทักไปหาแอดมินแล้วก็ แคป ข้อความตอบกลับของแอป ที่ เราได้มาเพราะว่าเราพยายามไปถามเขาอีกรอบว่าป่านนี้ทำไมยังไม่ได้ของ เขาก็บอกมาว่า ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นเป็นอย่างสูงสำหรับกรณีสถานะจัดส่งสำเร็จแต่ผู้ซื้อยังไม่ได้รับพัสดุ จากการตรวจสอบพบว่าผู้รับปลายทางยืนยันได้รับพัสดุเรียบร้อยแล้ว หากไม่ได้รับสินค้าคุณสามารถแจ้งกลับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบรายละเอียดได้เพิ่มเติมอีกครั้ง ฉันก็แบบฮะ จะได้รับยังไงก่อนยังไม่เห็นตัวคนส่งเลย ค่ะ ยังไม่เห็นตัวคนส่งอะไรเลย แล้วเราก็เลยแคปหน้านี้ด้วย ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าให้ร้านดู ทางร้านก็ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมว่าขนส่งแจ้งกับลูกค้าว่าจะนำสินค้าส่งให้อีกครั้ง ทางขนส่งได้นำมาส่งให้หรือยังคะ อันนี้คุยมาช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะ เราก็ตอบไปว่ายังไม่มีอะไรติดต่อมาเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้รับด้วย เราก็เลยบอกร้านไปแล้วว่า ถ้าพรุ่งนี้เกิน5 โมงเย็นอะต้องกดคืนของแล้วนะ เพราะว่ามันนานเกินไปแล้ว เราก็กลัวอาหารแมวนั้นสาบสูญ ใครก็กลัวดังนั้นเราไปอยู่บ้านใครก็ไม่รู้ แอดเขาก็พยายามบอกเราคุยกับเราแบบว่ามีอะไรก็สอบถามเขาได้เลยเขาช่วยแบบเต็มที่ อันนี้เซพูดแบบคร่าวๆนะคะ ทางแอดเขาก็เข้าใจว่าน้องแมวเขาก็รออาหารอยู่ ทางร้านก็ประสานงานร้องเรียนกับพนักงานขนส่งท่านนี้ให้ ใช่ค่ะ ทางร้านเขาช่วยประสานงานร้องเรียนกับพนักงานขนส่งท่านนี้ให้ แล้วเวลาผ่านมาที่ สองทุ่ม 28 นาทีเซก็ได้ทักไปหาร้านว่าได้รับสินค้าแล้วค่ะร้านเขาก็ตอบมาอย่างดีเหมือนเดิมเลยค่ะ ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ให้บริการ แล้วเราก็ขอบคุณที่เขาช่วยตามเรื่องให้ ทางร้านเขาก็ยินดีที่จะดูแล ซึ่งบอกได้เลยว่าเราสั่งร้านนี้อีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าบริการทุกระดับประทับใจคอยตามเรื่องให้อย่างดีที่สุดจริงๆค่ะ แล้วมันคงไม่มีอะไรต่อแล้วใช่ไหมแล้วส่วนหนึ่งที่เซรู้ว่าของมาส่งเพราะว่าอาม่าโทรมาบอกอะนะ แล้วก็ในแอปที่อันเนี้ยมันขึ้นเวลาให้ มันขึ้นว่าเวลาจะส่งสำเร็จวันที่ 7 เวลา สองทุ่ม 30 นาทีค่ะ น่าจะเพิ่งกดยืนยัน แล้วหลังจากที่อาม่าเซโทรมาบอกว่าได้รับสินค้าแล้ว จากนั้นเซก็กดยืนยันให้เลยนะคะ ยืนยันว่าฉันได้รับแล้ว และฉันก็แจ้งกับร้านแจ้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ใช่ค่ะ เราก็หวังว่ามันคงไม่มีอะไรอีกแล้ว แต่เรื่องมันดันมีนะสิ แล้วก็ใช่ค่ะ ต้นเหตุของคลิปนี้นั้นได้เกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม วันพฤหัสที่ผ่านมานั่นเอง คือเวลาประมาณ สองทุ่ม 14 นาทีอาม่าเซได้โทรมาบอกว่า ขนส่งคนนั้นโทรมาเรียกร้องจะเอาเงิน 500 ที่ตัวเองโดนหักไปคืนค่ะ ใช่ค่ะเขา คือใช้คำพูดหรืออะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะคุกคาม เขาบอกเรามาว่า เนี่ยผมโดนหักเงินไป500นะป้าต้องชดใช้ให้ผมฉันก็แบบฮะ ทำไมอาม่าเซต้องไปชดใช้ให้เขาที่เขาโดนหักเงินไป500เขาก็พูดเชิงแบบไม่ยอมอ่ะ จะเอาให้ได้แล้วก็ต้องการแบบถ้าไม่ได้แล้วก็เอาอาหารแมวคืนมาอาม่าเซก็แบบฮะจะคืนได้ยังไงเรื่องมันเกิดมาตั้งนานแล้วแมวก็กินจนจะหมดถุงแล้ว ฉันจะเอาคืนให้เธอได้ยังไงก่อนแล้วคำถามคือเราผิดอะไรคะเขาก็แบบ ไม่ยอมอะยังไงจะเอาคืนให้ได้ถ้าไม่ได้จะไปแจ้งความแล้ว ค่ะเขาข่มขู่เรา ว่าถ้าเขาไม่ได้เงิน500บาทนี้คืนเขาจะไปแจ้งความจับฉันก็แบบฮะแล้วโทรมาข่มขู่เรื่องเงินแบบนี้ ทั้งที่ผู้สูงอายุเขาไม่ได้ผิดหรือรู้เรื่องอะไรเลย เขาแค่สั่งอาหารแมวที่คุณเป็นคนส่งผิดพลาด แล้ว ทางคุณก็โดนหักเงินและร้องเรียนเอง แต่คุณเลือกที่จะโทรมาข่มขู่ว่าถ้าไม่ได้จะไปแจ้งความแบบนี้เนี่ยนะคะ มันใช้ได้ที่ไหนอ่ะแล้วอาม่าเซก็ตอบไปว่าอาม่าเขาก็ไม่รู้ให้หลานสาวเป็นคนสั่งให้ ก็คือตัวเซเอง แล้วพนักงานคนนั้นก็พยายามลบเล้าจะเอาเบอร์เซมาให้ได้แบบไม่รู้ก็เอาเบอร์หลานสาวมาสิเอามาอาม่าเซก็เลยตอบไปว่าไม่ได้หลานสาวเขาไม่ให้เบอร์ใครส่วนตัวเดี๋ยวนี่จะไปคุยให้เอง เขาก็เลยยอมวางสายไป คือแบบใช่ค่ะอาม่าก็เลยโทรมาบอกว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แล้วตัวเซเองเนี่ยก็เลยโทรไปทาง call center ของแอปมันนะเขาก็บอกว่าที่พนักงานโดนหักไปอาจจะเป็นเพราะบทลงโทษของทางบริษัท มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา เราก็แบบ มันก็ควรเป็นอย่างนั้นแล้วคุณพี่จะมาขู่ว่าจะแจ้งความถ้าไม่ได้เงินคืนเพื่ออะไร แล้วอาม่าเซเขาก็กลัวเพราะว่าคนส่งคนนี้เขาก็เคยบอกว่าอยู่บ้านใกล้ๆก็ตอนนั้นอะย้อนเวลากลับไปปุ๊บตอน สองทุ่มครึ่ง ที่เขามาส่งของให้วันนั้นอาม่าบอกว่าคนส่งคนนี้มากับภรรยา แล้วก็เอามาให้อาม่าก็ถามไปว่า ส่งยังไงให้มันไปส่งที่อื่นเนี่ย คือเขาก็บอกว่าก็บ้านเลขที่มันตรงแล้วก็มีคนรับ แค่นี้ คือคุณพี่บ้านเลขที่ตรงมีคนรับแต่ว่าคุณพี่ช่วยดูหมู่กับหมู่บ้านได้ไหมแม่งหมู่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้อะแกแต่เขาบอกมีคนรับก็เลยให้ไปเลยไม่ได้เช็คไม่ได้โทรถาม แค่นี้ คือฟังจากคำตอบเขาก็ดูว่าสับเพ่าขนาดไหนแล้วคุณพี่จะมาข่มขู่เพื่อเอาเงิน500ที่คุณพี่โดนหักจากลูกค้าแบบนี้มันไม่ได้ปะ ส่วนหนึ่งที่อาม่าเซกลัวตอนนั้นที่ทวนไปอะเนาะว่า เพราะว่าอาม่าเซถามว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนปรากฏว่าผลที่ได้คือบ้านมันก็อยู่ใกล้กันแค่นี้เอง แต่ กว่าจะได้คืนก็2 ทุ่มกว่า ใช่ค่ะ กว่าจะเอามาคืนเซ2 ทุ่มกว่า ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นไหม เราก็ต้องแจ้งร้านไว้ก่อนทุกเรื่อง แล้วก่อนหน้านี้มันก็มีท่อนนึงแหละที่ร้านเขาบอกว่าจะแจ้งร้องเรียนขนส่งท่านนี้ให้ มันก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขาโดนหักเงิน ซึ่งอันนี้เราก็แบบเอี่ยงว้าวมากอยู่ดีๆฉันมาโดนข่มขู่อะไรเนี่ย แล้วเขาก็อ้างว่าที่เขาโดนหักเงินเพราะเซไม่กดยืนยันสินค้า ฮะ ฉันกดยืนยันแล้วแก ก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าเรากดยืนยันไปแล้ว เราก็กดยืนยันแล้วจริงๆ แล้วที่อาม่าเซเขากังวลเพราะว่าก็อย่างที่กล่าวไปก่อนข้างต้นนี้ว่าบ้านเขาอยู่แถวนี้ อาม่าก็กลัวว่าแบบกลัวแฝงตัวเข้ามาอะไรแบบนี้แล้วมาทำแบบโยนอะไรเข้าบ้าน แบบที่มันเคยเป็นข่าวกันอาม่าเขาก็กลัวเพราะว่าอาม่าอยู่คนเดียว อายุ70แล้ว คุณพี่จะมาโยนของอะไรแบบนี้ในบ้านเดี่ยวไม่ได้นะคะ คือแบบฮะเราก็กลัวว่าอาม่าเราจะเป็นอะไรไง เราก็เลยแบบบอกม่าไม่เป็นอะไร โทรไปหาแล้วคุยอะไรกับ call center แล้วเขาบอกมันก็เป็นมาตรการของเขาเราก็ยุ่งอะไรไม่ได้ ก็อาม่าบอกถ้าโทรมาตื้ออีกอะไรอีก ก็บอกไปว่ามันเป็นมาตรการของระบบเราไม่รู้ ก็จะคอยดูค่ะว่าเขาจะโทรมาข่มขู่เรื่องแจ้งความอีกไหม แต่เราก็แบบเราก็เป็นคนปกติอะเนาะถ้าเจอคำว่าแจ้งความเราก็ต้องตกใจเป็นธรรมดา ซึ่งอาม่าเซก็เป็นผู้สูงอายุเขาก็ตกใจเหมือนกัน แต่เขาก็รีบโทรมาหาเซก่อน เซก็ถาม เซก็เลยโทรไปถาม call center ถามอะไรของบริษัทให้ ก็ได้คำตอบมาเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่ควรต้องชดใช้ให้เขา แต่เขาเลือกที่จะข่มขู่แล้วมาเอาเงินที่เขาเสียไปกับเรา แบบนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ ก็ขอให้มันจบตรงนี้เลยเนาะ หวังว่ามันจะจบแบบนี้เรายังไม่อยากทำภาค2ก็หวังว่าเขาจะไม่โทรมาคุกคามหรืออะไรอาม่าเซอีก หวังว่าแบบนั้นนะคะ ก็ขอจบเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ก็ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็สนับสนุนกันได้นะคะ ก็มีลิงก์ QR code ให้ มีทุกอย่างให้สนับสนุนโดเนทกันมาได้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้เสียงมันอ่อนๆ เจ็บคอค่ะ เจ็บคอมากช่วงนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ก็วันนี้คงต้องไปก่อนแล้วล่ะ ทุกคนมาเม้นแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ว่าเคยเจออะไรแบบนี้ไหม ก็วันนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ